สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นุชก็จะบอกปัญหาที่นุชเจอเป็นประจำทุกวันก็คือ อันนี้เราอยู่ในห้องนอนถูกต้องไหมอันนี้คือห้องนอนถูกต้องไหมปัญหาคืออยู่บนที่ห้องนอนถูกต้องไหมพูดจะลิ้นพันแหละ ปัญหาก็คือนุชอะเอาหมานอนในห้องใช่ไหมแล้วหมาก็นอนบนเตียงใช่ไหมแล้วหมาสองตัวใช่ไหมมีหมาไทยกับหมาบางแก้วใช่ไหมแล้วปัญหาที่เจอก็คือขนหมาติดบนที่นอนค่ะแล้วเราจะต้องทำยังไง ทำง่ายๆเลยนะคะก็คือว่าตัวช่วยนุชจะมี2อย่างด้วยกันแต่นุชจะอธิบายให้ฟังว่าอันไหนเหมาะกับผ้าแบบไหนนะอ่ะ เดี๋ยวมาดูผ้าปูที่นอนก่อนก็เป็นยังไงแล้วก็มีขนมงขนหมาไหมเพราะว่าเดี๋ยวนี้เราจะทำความสะอาดผ้าปูที่นอนแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาไปลงเครื่องแล้วก็ซักกันนะคะโอเคมาดูเลยนะคะอันนี้มันก็คือผ้าปูที่นอนที่นุชสั่งซื้อมารอบแรกนะคะปัญหาที่นุชเจอก็คือนุชไม่รู้ว่าคุณเห็นไหมนะ คุณเห็นขนหมาไหม นี่นะนี่คือขนหมานะคะคือผ้ามันออกสีชมพูอาจจะแบบมองไม่ค่อยเห็นนะคะเนี่ยมันก็จะเป็นมันเนี่ยทั้งผมทั้งขนหมานะคะเนี่ยหมานั่งบนเตียงก็จะชอบเลียตัวเองนะคะแล้วก็มีพวกฝุ่นพวกอะไรเงี้ยอ่ะ เดี๋ยวนุชจะมาอธิบายให้ฟังนะคะอันนี้คืออยากให้โฟกัสที่ขนหมาก่อน อ่ะนุชซูมให้ดูเลย เนี่ยมันจะเป็นแบบเล็กๆๆๆที่แบบเรามองไม่ค่อยเห็นแล้วแบบผ้าคือสีด้วย นะคะ เนี่ย ประมาณเนี้ยพวกฝุ่นพวกอะไรแบบเล็กๆอ่ะถามว่าเราใช้ที่ดูดฝุ่นที่สำหรับดูดผ้าปูที่นอนได้ไหมที่ว่าดูดไรฝุ่นด้วยดูดอะไรพวกเนี้ยถามว่าดูดได้ไหมใช้ได้ไหมใช้ได้นะคะนั่นแหละใช้ได้เหมือนกันแต่เผอิญบ้านนุชอะยังไม่มีมีแต่เครื่องดูดฝุ่นสำหรับดูดพื้นบ้านเท่านั้นยังไม่ได้ซื้อตัวที่สำหรับดูดพวกฝุ่นพวกละอองเล็กๆน้อยๆบนที่นอนแล้วข้อเนี้ยนุชก็เลยเอาอะไรง่ายๆก่อนอ่ะ จึ๊บอ่ะที่นุชจะแนะนำก็คือจะเป็นตัวนี้นะคะอันนี้จะเป็นอันเก่าที่นุชใช้มานานแล้ว อันเก่าจริงๆใช้มานานแล้วมากด้วยนะคะ ตัวนี้สามารถสำหรับ เก็บขนบนเสื้อผ้าได้เหมือนกันนะไม่ใช่ว่าจำเป็นว่าเฉพาะบนที่นอนอย่างเดียว อะไรที่เป็นผ้าใช้ได้หมดแล้วก็การทำความสะอาดเดี๋ยวหนูจะบอกอันนี้คือห้ามทิ้งนะคะควรเก็บไว้ห้ามทิ้งเลยแล้วสามารถใช้ได้นานนะคะทำความสะอาดและทำความสะอาดง่ายมากนี่นะ มันจะเป็นยางหนึบๆนะคะหนูไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรเนี่ยคือผ่านการใช้งานมาค่อนข้างที่จะเยอะนะ มาเดี๋ยวเราจะมากลิ้งบนที่นอนให้ดูว่ามันมีขนหมาเยอะแค่ไหนแล้วก็เดี๋ยวจะ ถามเพื่อนอันนี้จะเห็นชัดสุดนะคะมาเนี่ยเราก็แค่กลิ้งเลยค่ะ กลิ้งเลย อันนี้หนูซูมให้ดูก่อนนะเดี๋ยวหนูจะเลิกซูมนะคะ พยายามกลิ้งให้เป็นแถบๆไปนะคะเป็นแถวๆไปแล้วมันจะทำความสะอาดง่ายเราจะได้รู้ว่าตรงไหนเรากลิ้งไปแล้วตรงไหนยังไม่ได้กลิ้งนะคะ พวกขนหมาเศษผมเราหรือว่าขนขโมยของพวกเรานะคะมันก็สามารถเก็บได้เหมือนกันเก็บแยะรอเรือรอลิงมาหมดนี่นะคะ เล็กๆน้อยๆเนี่ยมันเก็บได้หมด เนี่ยเราก็มาดูว่าเฮ้ยมันเยอะหรือยังเนี่ยมันเยอะหรือยัง มาซูมให้ดู เนี่ย สิ่งที่เรามองไม่ค่อยเห็นนะคะมันก็จะปรากฏบนนี้ นั่นแหละ ผมเนี่ยเก็บไปให้หมดนะคะ เนี่ยแหละหมานุชอะมันนอนบนเตียง2ตัวแล้วคราวเนี้ยมันก็จะแบบมีขนเนี่ยแหละแล้วขนก็คือขนมันก็ยาวไงแล้วขนมันก็สีขาวไงแล้วกูก็มองไม่ค่อยเห็นไง เดี๋ยวเราก็จะเอาไปซักกัน ผ้าปูที่นอนอ่ะนุชจะแบบว่าอาทิตย์ละครั้งนะคะในการเอาไปซักเพราะว่าเรานอนกับหมาเนาะเราต้องดูแลเยอะหน่อย เนี่ยเดี๋ยวด้านข้างเอาขึ้นมาก่อนแล้วค่อยกลิ้ง เดี๋ยวคราวนี้นุชจะพาไปทำความสะอาดก่อน ว่าดูดิ เยอะแค่ไหนอะที่เรานอนนี่แค่ วันเว้นวันหรือวันต่อวันนะเนี่ยดูสภาพเนี่ย เห็นไหม มาคราวนี้ล้างทำความสะอาดยังไงนะคะ นุชขอขยับแป๊บนึงนี่นะคะ ล้างน้ำก่อน และที่สำคัญก็คือ ซันไลต์ก็ได้หรือแชมพูสระผมก็ได้นะคะ ถูให้ทั่วเลยนะ ไม่ต้องไปดึงอะไรมันนะ เปิดน้ำ เห็นไหมคะว่ามันไหลไปเองมันหลุดไปเอง เนี่ย มันจะมีแค่ตามขอบๆอะค่ะที่แบบว่ามันจะติดนิดนึงเราก็ค่อยๆดึงที่นุชไม่อยากให้ดึงเพราะว่าเดี๋ยวยางมันจะเป็นอย่างเงี้ยแล้วคราวนี้มันก็จะติดแล้วมันก็จะยาก อย่าไปดึงมัน นุชเอามือบอลไปดึงตอนแรกนะแต่อันนี้คือใช้งานมาหลายปีแล้วค่ะคุ้มแล้ว มาเดี๋ยวเราไปทำความสะอาดรอบสองแล้วก็มันเปียกอะห้ามใช้ผ้าเช็ดเด็ดขาดนะเพราะมันจะติดกับผ้า เราจะปล่อยให้มันแห้งเองแล้วก็ค่อยเอาพลาสติกคลุมทีนึงเดี๋ยวนี้เราก็คือจะไปกลิ้งอีกทีนึงนะคะ มาเดี๋ยวคราวนี้เราก็จะเคลียร์ผ้าห่มลงก่อนนะคะแล้วก็หมอนข้างปลอกหมอนอะไรอย่างเงี้ย มาปลอกหมอนนะคะเราก็กลิ้งไปเลย แบบผมผู้ชายอะไรเงี้ยสั้นๆน่ะที่มันจะร่วงอ่ะมันก็มีแล้วเราก็กลิ้งไปเลยค่ะเสร็จแล้วก็วางไป กดนิดนึงก็ได้นะคะ อย่ากดแรงมากนะเดี๋ยวมันจะเป็นสภาพนี้ <laughs> แต่มันก็จะประกอบได้อยู่นะมันไม่ได้พังนะ นี่เห็นไหม ดูกูพยายามจะทำคลิปเนี่ยเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดไม่คาดฝันเกิดขึ้น เราจะไม่ตัดต่อนะเราจะเอาให้ดูแบบขำๆฮาๆว่าเออมันใช้จริงนะเหตุการณ์ไม่คาดฝันมันอาจจะเกิดขึ้นกับคุณได้ทุกเมื่อ <laughs> เรียวๆอ่ะเรียวๆอ่ะเออ อย่ากดแรงมากแรงเกินก็ไม่ดี <laughs> อย่างนี้แหละอ่ะปึ๊บจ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 ะปึ๊บอย่างเงี้ย เนี่ยกลิ้งซ้ำประมาณ2รอบอะค่ะ แต่ถ้าใครมีเครื่องดูดฝุ่นสำหรับดูดไรฝุ่นอะไรก็โอเคนะได้อยู่ แต่ถ้าใครเลี้ยงหมาแนะนำนะคะว่าควรจะเปลี่ยนผ้าปูที่นอนนะคะอาทิตย์ละครั้ง ชิวโยนลงไป แล้วก็ตามมุมนะคะเนี่ยเราก็ดึง แล้วจะบอกว่ามันน่าหยีมากเลยว่ามึงนอนกับมันไปได้ยังไงแล้วใครที่แบบว่าไม่ค่อยทำความสะอาดที่นอนอ่ะที่นอนกับหมาประจำบอกเลยนะว่า สภาพอะไรเงี้ยเรานี่คือทุกวันวันเว้นวันยังไงก็ต้องทำ รักหมาก็ต้องรักขนหมาด้วย อ่ะมาดูกันรอบสอง ก็ยังเยอะเห็นไหมเนี่ย เห็นไหม ไปแล้วทำความสะอาดกันต่อ เดี๋ยวเราก็จะเอาผ้าปูไปซักกัน รอบสองก็ทำเหมือนเดิมเลยนะเหมือนรอบแรกเลย ใครจะกลิ้ง 2-3 รอบก็ได้นะ เมื่อก่อนอะมันก็ถูอย่างนี้แหละแล้วก็ดึง แล้วมันก็จะแบบว่าไอ้ยางมันอะมันก็จะแบบยืดๆเนี่ยไม่ดีหรอกพยายามทำแค่นี้ให้มันทั่วๆแล้วก็เอาน้ำเปิดน้ำราดเลยมันก็จะหลุด เห็นไหมว่ามันจะไหลไปตามน้ำอันไหนที่มันไม่ค่อยไหลก็ดึงมันออกเนี่ย แต่อย่าไปอะไรมันเยอะเพราะเดี๋ยวมันจะใช้ได้ไม่นาน อันนี้หนูใช้มาน่าจะ2 หรือ 3 ปีแล้วหนูจำไม่ได้แต่คือสภาพนี่คือใช้มานานมาก นุชไม่ใช่ว่าซื้อสินค้ามาปุ๊บแล้วมารีวิวนะอันนี้คือเราใช้จริงใช้มาก่อนแล้วเราก็เอามารีวิว แล้วก็เดี๋ยวนุชจะปักตะกร้าไว้ให้นะสำหรับใครที่สนใจนะคะ ผ้าปูแบบนุชอะถ้าเราใช้ที่กลิ้งอีกแบบหนึ่งอะมันจะแบบเป็นขุยเราก็ต้องใช้ที่กลิ้งแบบนี้แหละมันจะไม่เป็นขุย แล้วจะให้ดูสิ่งที่ได้ อันนี้คือสิ่งที่ได้จากการทำความสะอาด เนี่ยลองใช้ตัวนี้ดูนุชว่ามันโอเคแล้วก็ที่สำคัญนะคะมันจะมีหน้ากว้างและหน้าแคบนะต้องดูด้วยนะคะว่าจะได้หน้ากว้างหรือหน้าแคบอันเนี้ยต้องดูดีๆมันจะมีขนาดสั้นสั้นประมาณแค่นี้ แบบยาวนะคะต้องดูดีๆนะเพราะบางทีนุชสั่งอีกเจ้านึงอะได้แบบสั้นมา มันก็ใช้ได้เหมือนกันแหละแต่นุชถนัดแบบยาวไง เอาละค่ะก็จบไปแล้วนะคะกับการทำความสะอาดผ้าปูที่นอนนะคะก็ถ้าใครมีผ้าปูที่นอนแบบเนี้ยแบบเนี้ย แบบเนี้ยไหมน้ำแข็งอะ แล้วที่มันจะแบบเป็นขุยๆง่ายๆอะแนะนำว่าให้ใช้ตัวนี้นะคะหลังจากที่เราใช้งานเสร็จแล้วใช่ไหมคะก็คือ พยายามเคาะน้ำออกให้หมดแล้วเนี่ยที่นุชบอกว่าอย่าทิ้งอ่ะนี่ นะคะเราก็มาพันไว้เหมือนเดิม นะคะมันก็จะเป็นแบบนี้แล้วเขาก็จะมีกล่องมาให้เราก็เก็บให้เหมือนเดิมแค่นี้เราก็ไปวางไว้อยากใช้เมื่อไหร่เราก็หยิบมาใช้ได้ตลอดนะคะส่วนผ้าแบบไหนใช้อีกแบบหนึ่งอ่ะอันนี้ที่นุชบอกว่าอย่าใช้กับผ้าไหมผ้าใยไหมน้ำแข็งเพราะตรงเนี้ยมันจะแบบเป็นขนๆมันทำให้ผ้าปูที่นอนของเราอ่ะมันจะแบบว่าเป็นขุยๆได้อะไรเงี้ยอย่างเงี้ยตัวเนี้ยมันเหมาะกับผ้าแบบนี้ ผ้าแบบลื่นๆ อย่างเงี้ยที่แบบว่ามันจะไม่ค่อยเป็นขุยๆอ่ะอันเนี้ยใช้ได้ตัวเนี้ยใช้ได้ก็คือที่อย่างนี้นะ ที่อย่างนี้ยิ่งขึ้นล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 ง อย่าไปกลิ้งอย่างนี้นะถ้ากลิ้งอย่างเงี้ยขนมันจะไม่เก็บให้แต่ถ้าเรากลิ้งอย่างเงี้ยมันจะเก็บขนเข้าไปข้างในให้ประมาณนี้นะคะอันนี้หนูก็บอกนะว่าอันไหนเหมาะกับแบบไหนนะอะไรเงี้ยนั่นแหละ อันนี้ก็คือจะเก็บได้เยอะอันนี้ก็คือเก็บได้เหมือนกันแต่คือต้องเลือกให้เหมาะกับผ้าปูที่นอนของเราว่าเราใช้ผ้าปูที่นอนแบบไหนเหมาะกับแบบไหนผ้าปูที่นอนแบบไหนเป็นขุยง่ายแบบไหนเป็นขุยไม่ง่ายอะไรเงี้ยก็คือเลือกเอานะคะยังไงก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะถ้าใครสนใจเดี๋ยวหนูจะปักตะกร้าไว้ให้นะคะแล้วก็เข้าดูสินค้าได้นะคะ เลือกเอาว่าอยากได้แบบไหนนะแล้วก็มันจะมีทั้งแบบสั้นและแบบยาวนะคะไงก็เดี๋ยวไปเลือกดูเอานะเนี่ยเดี๋ยวนุชก็เดี๋ยวมีงาน9โมงใช่ไหมคะตอนนี้คือน่าจะ8โมงครึ่งละเดี๋ยวนุชก็เอาผ้าปูที่นอนไปซักเอาปลอกหมอนไปซักแล้วก็เดี๋ยวเตรียมตัวทำงานแล้วยังไงก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะแล้วก็เมื่อกี้เห็นอยู่ใช่ไหมว่าเกิดเหตุการณ์ที่แบบไม่คาดฝันขณะอัดคลิปขึ้นนะคะ <laughs> ไม่ได้ตั้งใจจริงๆแต่ก็คือนั่นแหละคือถ้าใช้แรงเกินไปมันก็อาจจะแบบมีการหลุดแบบที่นุชเจอมาได้เหมือนกันค่ะเพราะว่าเขาไม่ได้ติดกาวอะไรอะไรเงี้ยแต่ใช้มานานมากนั่นแหละบอกแล้วว่าทำความสะอาดยังไงนะคะแล้วก็เก็บรักษายังไงแล้วมันจะใช้ได้ทนได้นานมากแล้วคือมันไม่กี่บาทเองแล้วคือใช้เป็นปีอะหลายปีอะคือมันคุ้ม นี่แหละนุชสอนแล้วนะวิธีทำความสะอาดทำยังไงการเก็บรักษาทำยังไงยืดอายุการใช้งานอย่างไงให้มันอยู่กับเราและใช้งานได้ทนได้นานคุ้มกับเงินที่เสียไปแน่นอนแล้วก็สินค้าทุกอย่างนะคะนุชจะซื้อมาเองแล้วก็มาใช้จริงใช้ไปสักพักหนึ่งสักพักใหญ่ๆแล้วนุชก็คือจะมารีวิวให้แล้วก็จะปักตะกร้าให้ว่าเออสินค้าตัวเนี้ยมันดีจริงมันใช้ได้ในชีวิตจริงจริงๆนะเออมันตอบโจทย์ของเรานะกับคนที่ต้องนอนกับหมาแมวอะไรประมาณนี้นะคะยังไงก็ฝากติดตามนุชด้วยนะคะจะติดตามก็ได้ไม่ติดตามก็ได้นะคะกดหัวใจให้ได้นะคะแล้วก็สั่งซื้อสินค้าได้นะคะโอเคเดี๋ยววันนี้นุชไปแล้วเดี๋ยวไงเดี๋ยววันหลังจะทำคลิปอื่นๆมาอีกนะคะยังไงวันนี้เดี๋ยวขอตัวไปทำงานก่อนนะจ๊ะบ๊ายบาย